เคย
ดูคนอื่นตั้งกล้องธรรมดานะตั้งกล้องธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
พี่น้อยสุวรรณเอาขาตั้งกล้องมาพร้อม
โอ้ หน่อยสุวรรณนี่ก็มีเรื่องเล่าดิ
อ่ะเป็นอย่างอ่ะ
พวกนุกธดลเบิ้ลปทุมราชพี่โหน่งหรือทุกคนบินกลับมาถึงไทย
อ่ะ
ปอหลูอีเนี้ยปอหลูอีโหน่อีเหน่งเราไปขับผมอยู่ในข้างในผมดิ
อ่ะ
แล้ววันนั้นไม่รู้เกิดเหตุอะไร ตำรวจเครื่องบินเข้าไป
เข้าไปทำอะไร
ระงับเหตุหรือมีอะไรสิ่งกฎหมายอะไรเขาเดินไปปั๊บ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 หน่อยสุวรรณยางมากครับน้อง
แล้วยังไงต่อฮะ
ผมเคยถามแล้วเขาถ่ายให้ใคร
ยังไงต่อ
จะถ่ายให้พี่ FC ดูว่าลงเครื่องมาเป็นยังไง
ฮ่า
ผมก็ถ่าย ตำรวจยางมากเลยสองคน สมมติอันนี้ก็น้อยสุวรรณเนาะ มาใคร อย่างนี้เลย มาใคร รู้ไหมน้อยสุวรรณตอบว่าไง
ว่าไงครับ
อ๋อมากับน้อง แล้วมึงคิดว่าไง นุกกับเบิ้ลแม่งยืนอยู่เงี้ย
เกือบโดนรวบแล้ว
พี่หนองว่าไงรู้ไหม อีนี่ ใช่ไหมเอาใช่ไหมผมพูดความจริงไหม แล้วทีนี้เขาแกก็เลยโชว์บัตร
อ่า
เป็นพนักงานในนั้น
แกเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานในนั้นก็เลย ได้ออกไปเกือบนิดเดียวเกือบเป็นสัง
เกือบแล้วเกือบสัง
ในเรื่องเล่าของน้อยสุวรรณนะครับเป็นคน support ดีพาน้อง ไปในเครื่องเนี่ยผมมีไม่กี่คนหรอก
ในเกรด
แม่เกด ช่วยน้องทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ มีแม่น้อย
ในเครื่องมันลึกไป
แม่เรามาไหมแม่เราไหนล่ะ
ไม่เล่าไหนได้ไม่เล่า
แม่เรามา ไม่เห็นเลย
อันนี้ผู้หนึ่งอันนี้
เอานี่ไงแม่เราเอ้ย
เสียวขาวนั่นขายไว้ยุงในหันนั่น
แม่เราไงแม่เรา
ร้อยเอาไว้ไม่ข่อยกินอยู่นั่น
เออพี่แอมเอ้า
ชอบแอบขโมยไวน์ตัวเองมาขายแล้วไหนไม่รู้
พระเจ้า
แต่มาบอกน้องว่าพี่ชื่อมาให้แต่จริงแอบขโมยมา
โดนแน่ๆโดนจริงๆโดนจังๆ
บางครั้งเราเดินผ่านเราจะไปต่างประเทศหรือไปข้างนอกเนี่ย นั่งขายอยู่ดีๆนะทิ้งร้านเฉย
เอ้า
วิ่งตามกูเฉยเลย
ใช่หรือเปล่าพี่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยรอบหน้าคุณจะถ่ายคลิปไว้นะ